นี่ ดูที่จับมือ <laughs> นิดเดียวค่ะ เห็นปะ เป็นไงเจาะเลือด
ไม่รู้สึกเจ็บเลย
เห็นไหม
เจ็บตอน เอาไอ้นี่ปุ๊บอย่างเดียวอะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยอะ กี่เข็มอะ
คุณคุณหมอได้ไปแล้วหลอดหนึ่ง
นี่ชอบบอกว่าอันใหญ่แต่ไม่อันใหญ่เลย
<laughs> ถ้าถ้าเราจะมาตรวจเลือดว่าเขาแบบเลือดจางอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า สอบ
ถ้าเลือดจางต้องเจาะที่แขน
อ๋อ จะจะรู้ผลเลยไหมคะ
เราอยากเจ็บนะปุ๊บอย่างเดียวอะ
ผลของการตรวจเลือดของน้ำฟ้าก็ออกมาแล้วนะคะทุกคน ให้น้ำฟ้าดูว่าน้ำฟ้ากรุ๊ปอะไรอ่ะ เต็มเต็มเต็มกรุ๊ป
โอ
โอ จ้า
นี่ค่ะกลุ่มเลือดโอเดี๋ยวฟ้าชี้ให้นะคะ
พ่อว่าแล้วพ่อทายถูกพ่อถูกลอตเตอรี่
นี่ ไหนไหน
<laughs> พ่อถูกลอตเตอรี่
นี่ค่ะ
ไม่ต้องใกล้มากก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ค่ะ
นี่ โอเคเห็นแล้วแม่
แม่กรุ๊ปบี พี่โชคกรุ๊ปบี พ่อกรุ๊ปโอ น้ำฟ้ากรุ๊ปโอ อีกคนนึงเหมือนแม่อีกคนนึงเหมือนพ่อค่ะทุกคน
คิ้วหนูได้มาจากพ่อแต่หนูได้แบบเป็นทรงเลย
อื
เป็นทรงแบบ
ม สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ได้เลยค่ะกลับมาเจอหนิงชอบเที่ยวแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างตรวจเลือดเจ็บไหม
ไม่เจ็บเจ็บตอนที่เลือดมันออกอะตึกอะ เหมือนไฟช็อตเลย
มันไฟช็อตเลยที่พาน้ำฟ้ามาตรวจเลือดเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะไปทำบัตรประชาชนค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินไอติมก่อน นะ
ฟ้าไม่ร้องไห้เลยตอนแรกมันจะกลัวพอพอตึกอะมันไม่เจ็บอะแล้ว มันเจ็บแค่ตรงนิดตรงเดียวอะแล้วแล้วพอเขาเอาเลือดขึ้นมาไม่เจ็บเลยหนูก็ปล่อยขาแม่หนูก็ปล่อยแม่เลย
ปล่อยมือไม่ใช่ปล่อยขา
ปล่อยมือปล่อยมือ
ปล่อยมือค่ะทุกคนไม่ใช่ปล่อยขานะไม่ได้จับขาแม่ไว้จับมือแม่ไว้
ไม่ใช่ปล่อยมือเฉยๆ
ตอนนี้เราอยู่ในร้านบอนชอนนะคะ มากินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินไอติมกันที่ร้านเนี่ยตอนนี้เขาให้นั่งแบบว่าให้เรานั่งโต๊ะละคน แต่ถ้าเด็กมาด้วยเนี่ยก็เด็กหนึ่งคนเด็กเล็กนะคะ เท่ากับน้ำฟ้าเนี่ยเขาก็จะให้เรานั่งกับผู้ปกครองได้ น้ำฟ้าน้ำฟ้าน้ำฟ้าได้นั่งกับแม่พี่โชค พี่โชค นั่นพี่โชคนั่งตรงนู้นนะคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายส่วนพ่อพ่อนั่งนู่น
ข้างโน่น
นู่นนะพ่อพ่อก็นั่งคนเดียว <laughs> ก็โต๊ะหนึ่งก็ไม่เกินโต๊ะละสองคนนะคะ
น้ำเลมอนมาแล้วนะคะเลมอนใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะฟ้ายังไม่เคยกินเลมอนมาก่อนเลยค่ะ
อันนี้น้ำที่น้ำฟ้าได้นะคะ ก็คือพิงเลมอน ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นี่แม่ได้แก้วหนึ่งตอนแรกแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาหรอกนะ เจ้า เจ้าพิงเลมอนนะคะ แต่ว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า
อยากรู้ทุกคนชิมแล้วนะคะ นี่ ออกเปรี้ยวๆ
ก็มันเป็นเลมอนนะคะ
นิดนึงค่ะแล้วก็ขมๆอ่ะอะไร
มันก็คือ มันมันก็คือเลมอนนะคะ มันเป็นเลมอน <laughs> มันก็จะเปรี้ยวๆซ่าๆ
กินไหม ขมๆ
ขมก็ต้องเอาไอ้นี่ออกแล้วค่ะ ถ้ามันขมนะก็เอาไอ้นี่ออกเลย เปลือก
ไม่เป็นไร
เอาเปลือกเปลือกไอ้นี่ออก เปลือกเลมอนนี่แหละค่ะ อ่าออกเลยเนาะ แม่ก็ขม
อินจิ
ซุปอะไรนะ
ซุปอินจิหนูพูดเมื่อเมื่อคะ
มันคือซุปกิมจิ โอ้โห
โหกลิ่นหอมมาก แบบควันขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวฟ้า
เดือดปุดๆเลย ร้อนมากเลยนะคะ น้ำฟ้า
เดี๋ยวฟ้าจะลองชิมก่อนนะคะ
ร้อนมาก
ชิมเดี๋ยวฟ้าต้องเป่าด้วย
แม่จะบอกว่ามันร้อนนะ
แต่ฟ้าก็ต้องเป่าด้วยนะคะเป่าก่อนชิม กินน้ำดีกว่าเดี๋ยวก็เป่าก่อนค่ะ ให้มันหายร้อนดูพ่อกับพี่โชคสิคะยังไม่มาเลยทำไมของเรามาคนแรกค่ะไอขนาดเราสั่งคนสุดท้ายนะคะเนี่ย
เป็นไงคะช่วยบอกรสชาติหน่อย
มันเผ็ดๆอะค่ะ แล้วก็ออกเปรี้ยวๆนิดนึงเผ็ด เผ็ดแต่เผ็ดมากอะ ต้องชิมดูแม่
อ่ะเดี๋ยวแม่ชิมเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวแม่ชีใช้ช้อนแม่นะคะงั้นก็ต้องเสร็จแม่คนเดียวแน่
เผ็ด ไม่ ไม่หรอก
มีไข่ด้วยเนี่ย
พ่ออยากกินนะแม่ พ่ออยากกินแต่กินไม่ได้อะทำไม
นี่ไงมีไข่ด้วย
นี่นะคะ อืม
ไหนว่าเผ็ด
อืม ไม่เผ็ดแล้ว อยากกินนะคะ ไปชอบของหนูมีไข่ด้วย
อืม อร่อยมากมาแล้ว
เลยอ่ะ ได้มาเลยมาเร็วมาก
อันนี้
ไม่ชอบของหนูได้อีกอันหนึ่งนะนะ
จะบอกว่า
โอเค
อันนี้คือต๊อกบกกีที่น้ำฟ้าชอบกินเลยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวขอชิมด้านบนด้านบนเนี่ยเป็นชีส
ชีส จืด
อ๋อ
โอ้ยจะเรียกไปทางไหนนะปะโถ นี่นะคะ อืมอืม อืม อืมอร่อย
อร่อยชีสตัวกินชีสอะน้ำฟ้านะคะ
อืม
น้ำฟ้าคือตัวกินชีสเลยตามแม่บ้างแม่จะกินแบบ โอ้ ว้าว
อร่อยอ่ะ แม่จะหนูให้พี่ชอบกินไหมอ่ะ
โอ้โหอันนี้กรอบอันนี้กรอบอันนี้คืออะไร
แม่จะหนูให้พี่ชอบกินไหมแม่แบ่งให้พี่ชอบไหมพี่ชอบอยู่ไก่
แบ่งได้เดี๋ยวแม่ขอตัดก่อน
แบบ
นี่
พ่อกลับพี่ชอบได้มาแล้วนะคะทุกทุกคน
อันนี้คืออะไรน้ำฟ้าชิมแล้วกรอบๆนะ
อื
อันนี้จะกรอบมาก
ม อืมอร่อยมาก
เลย
ข้าว ข้าวแล้วโหมาเร็วมากเลยพ่อพ่อดูนี่พ่อไก่ปอนชอนนี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะทุกทุกคนคือไก่เดี๋ยวฟ้าจะลองชิมนะคะ อืม อร่อยกรอบกรอบ
มีข้าวด้วยนะคะอย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
น้ำจิ้มหวานๆค่ะ อืม อร่อยมาก อืม
ตักข้าวกินแล้ว
แล้วก็ ข้าวข้าวควันขึ้นค่ะ
เอาจานมาเดี๋ยวตักให้ครับ เอาเอาซ่อม
อืม
เดี๋ยวจะต้องแบ่งต๊อกบกกีให้พี่โชคก่อนนะ
โอเคใช่ค่ะอืม
พี่โชคอยาก พี่โชคอยากกิน แบ่งต๊อกบกกีให้ก่อน
แม่ แม่ให้พี่เชื่อกินไหม
นี่
แม่ให้พี่เชื่อกินไหมอ่ะแม่
นี่ไงแบ่งให้นี่ไง
แม่ให้พ่อกินด้วยไหมอ่ะ
ให้พ่อพ่อกินด้วยสิอ่ะ
โอเค หนู หนูไปหาพ่อนะ ตอนนี้เราถึงร้านไอติมสวิเซ่แล้วนะคะเขา ก็ แจกลูกชุบมาให้พวกเรากินนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้ลูกชุบลูกหน้าตาเหมือนมะคล้ายมะม่วงเลยนะคะเนี่ย น่าจะเป็นมะม่วงนะมั้ง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมค่ะ
ก็คือตอนนี้เราอยู่ร้านไอติมแล้วหลังจาก
อันนี้ลูกชุบนะคะไม่กินอ่ะแม่กินไหมเดี๋ยวให้พี่โช
ทำไมอ่ะทำไมน้ำฟ้าไม่กินอ่ะ
ดูว่า ไม่ชอบลูกชุบตั้งแต่อนุบาลสามแล้ว
น่ากินออก อืมอร่อยออก
ไม่อร่อย
อร่อยออก พ่อกับพี่ก็นั่งโต๊ะหนึ่งพ่อนั่งโต๊ะหนึ่งนะคะแอบส่องของพี่โชคหน่อยสิ นี่
ของพี่โชคก็จะเป็นรสมะม่วงนะคะ
พี่โชค ราดน้ำกะทิไปแล้วนะคะ
ละ น้ำน้ำกะทิเหรอหรือนึกว่านมนมข้น น้ำกะทิ
อ๋อพ่อกินไอติมนะคะลูกเดียว ลูกของพี่โชคเป็น
มะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง ราดไปเลย
ไม่อ่ะมันร้อนอ่ะเดี๋ยวกินเลยของนี้เอาไว้ ของนี้เอาไว้ กินละสุดท้าย
ของดีเอาไว้สุดท้ายเลยระวังโดนขโมยนะ
ไม่ฝั่งนี้ โอ้ติดมา อย่าขโมยนะหนูเห็นวางไว้ตรงนี้นะ
ระวังนะระวังนะ
ระวังนะหนูเห็นหนูเห็นหนูเห็น อืม
โอ้ดังกรอบเลย
อืม ใครไม่ซื้อกันนี้มาก็อดช็อกโกแลตนะจ๊ะ อืมน่ากินไหม น่ากินไหมแม่
เอาไว้เอากินเลยค่ะเดี๋ยวแม่รอกินน้ำที่แม่สั่ง ขอบใจนะคะ
ค่ะอืมแบบ อืม
มาแล้วค่ะ มาแล้วจ้า มา
ของแม่ของความรู้สึกเยอะกว่าสองคนอ่ะ
<laughs> นี่ไงคะโอ้น่ากินเลย นั่นมีคนมาขโมยวิปปิ้งครีมไปแล้วนะคะ มาแล้ว ไอ้ยา มีคนมาขโมยวิปปิ้งครีมไปกินแล้วนะคะ
อร่อย
แก้วยาวมาเลย
ผมใจร้ายไม่ได้กินหมดไหมอ่ะ
หมดที่
หมดแน่
ยั่วก่อนกินยั่วก่อน กินยั่วก่อน มันคือช็อกโกแลตเอ้ยไอซ์ช็อกโกแลตก็คือช็อกโกแลตเย็นนั่นแหละ
ไม่หนาวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนาวหนาวเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจบแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไม่ได้สำหรับในคลิปนี้ก็จุกอิ่มมากแล้วนี้ก็มาค่ะโอ้โหเยี่ยมค่ะเร็วค่ะ
โอ้โหพูดอะไรคะไม่รู้เรื่องเลยค่ะ <laughs>